หลับตารึกนึกถึงบุคคลที่เป็นบุพการีชน ทั้งพับเพียบพนมมือไว้ เอาพวงมาลัยใส่กระพุ้งมือไว้ หลับตา เห็นภาพใบหน้าของโยมพ่อโยมแม่ ปู่ย่าตายาย ลุงป้าน้าอาเรา บุคคล ที่ มีคุณูปการ ต่อชีวิตของลูกชายทุกคนที่นั่งตรงนี้ หลวงพ่อเชื่อว่าหลายคนตรงนี้ เมื่อก่อนมาบวช เคยทำ สิ่งไม่ดี กับโยมพ่อโยมแม่ ตั้งแต่คิดไม่ดี พูดไม่ดี แสดงออกทางกายวาจาไม่ดี รู้ไหมว่าไอ้บาปตรงเนี้ย มันจะติดตามตัวลูกไปจนถึง ในสัมปรายภพ มันผู้ใดก็ตาม ที่ทำให้บุพการีชนต้องเสียใจเสียน้ำตา เพราะความกระทำประพฤติชั่ว มันจะบาปแต่ปลายเส้นผม จดถึงปลายเท้าของลูก ไม่มีกรรมอันใด ที่หนักไปกว่าการกระทำกรรมต่อบิดามารดา พุทธเจ้าตรัสว่าอนันตริยกรรมเนี่ยมี5อย่าง ฆ่าพระอรหันต์ ฆ่าพ่อ ฆ่าแม่ ทำพุทธเจ้าห่อพระโลหิตหรือห่อเลือด ทำลายสงฆ์แยกแตกกัน เราไม่ได้ฆ่าของพ่อแม่แต่เราทำลายจิตใจท่าน มันเหมือนฆ่าทางอ้อม เพราะฉะนั้นวันนี้ ลองหลับตานึกถึงวันที่เราทำให้ท่านเสียใจ คำพูดที่กระโชกโฮกฮากใส่ท่าน บ่นเรื่องหนาเรื่องคาน เรียนก็เหนื่อยพอแล้ว ต้องมานั่งรับอารมณ์พ่อแม่อีก พ่อไม่เป็นผมแม่เป็นผมไม่รู้หรอก ไอ้ความคิดเหล่านี้ แล้วเราพูดออกไปเนี่ย มันเหมือนเอาลูกศรอาบยาพิษ แล้วยิงไปกลางอกท่านนะ มันเจ็บปวดนะ มันโคตรทรมานนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ ไม่อยากให้บาปกรรมมันซ้ำหนักกว่าเดิม ลองตั้งใจ ว่านับตั้งแต่วินาทีเป็นต้นไป จะเลิกกระทำไม่ดี ด้วยกายวาจาใจ จะมีสติในการใช้ดำเนินชีวิต นับตั้งแต่วันนี้ แล้วก็ค่อยๆลืมตา ลุกไปนั่งตรงหน้าท่านด้วยการสงบหลับตาตรงหน้าท่านไป ลุกไปนั่งประนมมือถือพวงมาลัยอย่างเงี้ยตรงหน้าท่าน กระดาษวางไว้ก่อน ไปลุกไปนั่งพับเพียบประนมมือไว้ตรงหน้าพ่อแม่คุณพ่อคุณแม่เรา ตัวหลังปักด้วยตัวหลังปัก ตัวข้างหลังปัก นั่งพับเพียบประนมมือไว้ครับอย่าเพิ่งทำอะไรนะ นั่งพับเพียบลงลูกเดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวก่อนนะครับสักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่งพับเพียบลงไปครับพับเพียบลงไป วันนี้ เป็นวันที่ลูกชาย ได้ ทำหน้าที่ ของความเป็น ลูกที่ดีของพ่อของคุณแม่ วันนี้ เขาจะใช้มือสองข้าง พร้อมอุบะพวงมาลัย ที่ร้อยรัดเป็นพวงอุบะขาวสะอาดบริสุทธิ์ เพื่อจะได้กราบขอขมา ในสิ่งที่เขาเคยกระทำผิดไว้ ทั้งต่อหน้า แล้วก็ลับหลังคุณพ่อคุณแม่ โดยทั้งหมดจะได้กราบตั้งมือไปที่พื้น กราบตั้งมือที่ตักคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ให้คุณพ่อแม่ ลูบศีรษะลูบหลัง แล้วก็อดโทษให้อภัยลูกๆด้วย นะครับทั้งหมดเตรียมตัวกราบ เตรียมตัวกราบนะครับ ทั้งหมดกราบ
ขอกราบไหว้คุ
หมอบกราบ แล้วก็ให้พ่อแม่ลูบศีรษะลูบหลัง
ณพระบิดา และมารดา
ความชั่วที่ลูกเคยทำ กรรมดำที่ลูกเคยก่อ
เลี้ยงลู
ตลอดชีวิตที่ผ่านมา10 กว่าปีนี้
กเฝ้ารักษาแต่
ลูกขอใช้มือสองข้างพร้อมไรเนี่ย
ก่อนมา
กราบขอขมาพ่อแม่
จึงเป็นคนแต
เสร็จแล้วเข้าไปสวมกอดครับ
ก่อนมา
เข้าไปสวมกอดท่านเลยครับทั้งคุณพ่อคุณแม่เลย
จึงเป็นคน
กอดให้เต็มกอดครับ
แสนยากลำบากกาย ไม่คิดยากลำบากต
บอกคุณพ่อคุณแม่ด้วยว่า ตั้งแต่วันนี้ต่อไปผมจะตั้งใจเรียนทำความดีตอบแทนท่านบอกเลยครับกระซิบข้างหูเลยครับ
ในใจ
บอกท่านเลย
กังวลอยู่ ด้วยลูก ทุกเวลาอยู่ด้วยลูกทุกเวลา
เสร็จแล้วมอบพวงมาลัยให้ท่านครับ พ่อพวงมาลัยให้แม่ครับให้พ่อครับมอบครับ
ยามกินถ้าลูกร้อง
แล้วก็กราบบนตักครับกราบตั้งมือ กราบตั้งมือลงบนตักเลยลูก
ก็ต้องวางวิ่งมา
กราบตั้งมือลงบนตักเลยครับ กราบตั้งมือลงบนตักเลย
ยามนอนไม่เต็มตาพอ
บอกกราบตั้งมือค้างไว้ครับ
ลูกร้อง ก็ต้องดูพอลูกร้องก็ต้องดู
ไปกอดแม่ด้วยไม่ได้กอดพ่อเดียวกอดแม่ด้วย เอาพี่สาวนั่นแหละ
กลัวเรื
ไปกอดพี่สาวขอโทษพี่สาวด้วย
อรินไหลหมด
เอาดอกไม้ไป
จากวนกายรีบอุ้มช
ขอโทษพี่สาวด้วย หนูเคยดื้อกับพี่ไว้
ู อดกิน อดนอนสู่ท
กราบด้วยกราบพี่ด้วยกราบพี่ด้วย
น ลำบาก หนักไม่เบาทน หนักไม่เบา
เสร็จแล้วกลับมานั่งที่ครับ
คุณพ่อแม่มากนัก เปรียบน้ำนัก
เสร็จแล้วกลับเข้าที่ลูก
ยิ่งภูเขา แผ่นดิน ทั้งหมดเอาเปรียบคุณทาน ไม่เท่าทันเปรียบคุณทานไม่เท่าทัน
ยืดกายตรงครับพับเพียบลงครับ ก็ถือว่าวันนี้ ได้ส่งมอบลูกแก้ว ลูกโยมพ่อโยมแม่ กลับสู่อ้อนอกอ้อมกอดของครอบครัวเป็นที่เรียบร้อย
โลกนี้
สิ่งใดๆก็ตามที่ลูก อาจเคยประมาทพลาดพลั้ง ทำการโดยที่ ขาดสติสัมปชัญญะ ก็ขอให้กรรมเหล่านั้นให้พ่อคุณแม่ได้โปรดอโหสิกรรมให้กับลูกๆเพื่อให้กรรมเหล่านั้น ได้เป็นอโหสิกรรม คือกรรมไม่ส่งผล แต่ที่ว่ากรรมไม่ส่งผลได้ก็ต่อเมื่อเราสร้างกรรมดีจนกำลังกรรมดีนั้นเนี่ยไปเบียดเบียนอกุศลกรรมให้อ่อนกำลังลง ไม่สามารถทำกรรมดีล้างกรรมชั่วได้นะ นั่นหมายความว่าเร่งทำกุศล เหมือนเรามีน้ำโอเลี้ยงกาแฟแก้วหนึ่งอะ ทั้งดำทั้งขม ทั้งกลิ่นหอมของกาแฟ มันคืออกุศลหรือกรรมชั่วที่เราสร้างไว้ในอดีตมันไม่สามารถลบเลือนได้หรอก แต่เราใช้วิธีการทั้งความดี เอาน้ำสะอาดใส่ในแก้วโอเลี้ยงแก้วกาแฟจนน้ำแก้วนั้นเป็น10แก้วเป็น10ขวด20ขวดจนน้ำโอเลี้ยงกาแฟนั้นกลับเป็นน้ำสีขาว ในแก้วนั้นมีโอเลี้ยงไหมมีกาแฟไหมมีเป็นตะกอนแขวน แต่ไม่ปรากฏสี ไม่ปรากฏกลิ่น ไม่ปรากฏรส นั่นจึงชื่อว่ากรรมที่เป็นอโหสิกรรม เพราะฉะนั้น การทำบุญไม่สามารถล้างบาปได้แต่การทำบุญนั้นทำให้กำลังของบุญนั้น ให้ผลของอกุศลกรรมอ่อนกำลังลงเหมือนกับเอาน้ำเปล่าไปเติมน้ำโอเลี้ยงน้ำกาแฟ หลักการศาสนาพุทธสอนอย่างนี้ ไม่ทำความดีเพื่อล้างกรรมชั่วไม่มีแต่ทำกรรมดีกุศลกรรมเพื่อให้กรรมที่เป็นสิ่งตรงข้ามนั้นน่ะ อ่อนกำลังลงจนหมดโอกาสการให้ผล ตรงเนี้ย หลายคนอธิบายไม่เข้าใจ แล้วเข้าใจว่าอ๋อทำดีแล้วทำให้ความชั่วหายความชั่วไม่หาย ความชั่วจะอ่อนกำลังต่อเมื่อที่เราเอาความดีเนี่ย ทำมากเข้ามากเข้าจนทั้งน้ำโอเลี้ยงจากดำๆที่เป็นอกุศลเนี่ย จนมันใส แต่น้ำมันใสมีโอเลี้ยงไหม มีเป็นตะกอนแขวนแต่ไม่ปรากฏสีไม่ปรากฏกลิ่นไม่ปรากฏรส จำไว้นะเพราะฉะนั้นสร้างกรรมดีเพื่อให้กรรมชั่วนั้นหมดโอกาสการให้ผลที่เรียกว่าอโหสิกรรมแต่ถ้าทำตบหัวเพื่อนเอ้ยเพื่อนอโหสิกรรมด้วย ไม่มีวัน นะต้องจำไว้นะ ไปว่าพ่อว่าแม่คิดดีพ่อแม่แล้วมาเอาดอกไม้มากราบพ่อแม่แล้วกรรมไม่มีกรรมมันรอวันส่งผลอย่างเดียว จนกว่าหนูทำกรรมดีจนแรงกรรมดีนั่นแหละมันมีกำลังมากกว่าอกุศลที่หนูทำไว้มันอ่อนกำลังจนไม่ส่งผลนั่นแหละเขาเรียกว่าอโหสิกรรมของแท้ ที่เราทำประเพณีทุกวันนี้ ไร้สาระปัญญาอ่อนทั้งนั้นเนี่ยเพราะอะไรมันเป็นรูปแบบ แล้วคนอธิบายก็ไม่อธิบายเข้าใจว่าไอ้อโหสิกรรมมันอโหสิกรรมอย่างไร ถ้าพูดถึงโอเลี้ยงกาแฟชัดเจนไหม โอเลี้ยงกาแฟเป็นอกุศลใช่ไหม เอาน้ำเปล่าเติมไปกาแฟจางไหม สีใสไหม กินหมดไหม ความขมหมดไหม รสชาติหมดเติมเป็นแกลลอนแกลลอนไม่หมดได้ไง หมดไหม สุดท้ายกรรมนี้กลายเป็นอโหสิกรรม เอาละทั้งหมดคุกเข่าขึ้น ไปลามาไหว้ สามเณรคุกเข่าด้วยครับ เราตั้งใจกราบลาพระรัตนตรัยพร้อมกันนะ ให้ พรญาติโยมหมดแล้วกราบลาพระเนาะเพราะว่าคุณโยมมาถวาย ปัจจัยสี่เพื่อบำรุงศาสนสถาน นะครับเพราะว่าเราใช้น้ำใช้ไฟ โยมพ่อแม่ก็เลยชำระหนี้สงฆ์เขาเรียกชำระหนี้สงฆ์ คือ ช่วยค่าน้ำไฟของหลวงพ่อหลวงปู่เราทั้งหมด ตั้งใจรับพรนะครับ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปฏิตังตุมหังคิปปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโดปนระโสยะธามณิโชติระโสยถาสพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมา เตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจัง พุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังสา
สาธ
ธุ สาธุสาธุ
ุ สาธุ
อนุโมทามิ
อนุโมทามิ
ทั้งหมดคุกเข่า กราบลาพระรัตนตรัยครับ
พร้อมกันเลยลูกสามเณรด้วยนะลูกสาม
สามเณรด้วยลูกคุกเข่าเลยครับผม
เณรคุก
ตั้งใจลูก
พร้อม
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิกราบพุทโธเมนาโถ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า สามเณรก้มกราบดีลูกสวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนามัสสามิกราบธัมโมเมนาโถ
พระธรรมเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า
สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิกราบสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของข้าพเจ้าว่าตาม มาตาปิตุคุณัง
มาตาปิตุคุณัง
อาหังวันทามิ ข้าพเจ้าขอน้อมกายกราบบูชา คุณบิดามารดา
คุณบิดามารดา
ผู้ให้กำเนิดชีวิตจิตวิญญาณ
ผู้ให้กำเนิดชีวิตจิตวิญญาณ
อบรมสั่งสอนเลี้ยงดูข้าพเจ้ามา
อบรมสั่งสอนเลี้ยงดูข้าพเจ้ามา
น้อมกายก้มกราบเหมือนพระครับกราบพระกราบ กราบลงไปครับหน้าผากแตะพื้น เงยขึ้น ครุอาจาริยคุณัง
ครุอาจาริยคุณัง
อาหังวันทามิ
อาหังวันทามิ
ข้าพเจ้าขอน้อมกายกราบบูชา
ข้าพเจ้าขอน้อมกายกราบบูชา
คุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์
คุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์
ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาการความรู้
ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาการความรู้
ให้ข้าพเจ้าอ่านออกเขียนได้ น้อมกายกราบครบคุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์ครับกราบ เอาละทั้งหมด ลุกครับนั่งราบเรียบร้อยครับ ทั้งหมด ผู้ชายที่สึกแล้วหันหน้าหาผู้ปกครองข้างหลังครับ กราบ เนรไม่ต้องลุกอาจจะว่าชุดขาว กราบตั้งมือแล้วนะทะแยงสีมา โยมพ่อโยมแม่รับไหว้ด้วยนะครับ ทั้งหมดเตรียมตัวพับเพียบพับเพียบกราบตั้งมือ กราบตั้งมือเอ้ยกราบหมอบกราบตั้งมือนะ ตอนนี้ไปทับไปขวามือข้อศอกสองข้างหนีบเข่าซ้ายเข่าเดียวส้นมือตรงเนี้ยจะต่อหัวเข่าพอดี ทั้งหมด กราบ หมอบกราบไว้ครับหมอบกราบครับหมอบกราบข้อศอกหนีบเข่าซ้ายครับเข่าซ้ายอยู่ไหนเข่าซ้ายหนีบเข่าซ้ายลูกมือตั้ง มือตั้ง หนีบเข่าซ้ายมือตั้ง ข้อศอกไว้วางขาค้างไว้